Oh, yeah. Uh, uh. Holla if you hear me. Uh. Yeah. I love it when they feel me. <laughs> Holla if you hear me.
The fuck with Ice Cube, you got the shit talk, big talk, crip walk, bang hard, run yards, flip cars. Cause you fucking with millionaires, big stars. Only clocking the grip, I make our dicks hard. I come through when I handle my business like a goddamn menace. Niggas think I eat spinach, cause you need a dentist. Whenever I finish, it's the Greenwich with a gang of lieutenants. West Side Connection is the campaign. Niggas trying to run shit, pull a hamstring. I'ma do the damn thing, baby, do the damn thing. Dance, ass busting out them pants, I can't stand it. Ran it like the Animal Planet. The kind of nigga that'll take Janet for granted. Ice Cube got the shit that you grew up on, blew up on. Got a lawsuit at home. Click, click, nigga bang bang, for that bang bang. Nigga get his bottles insane, it's Saddam Hussein. Click, click, nigga bang bang. Give a fuck if he got him a gang, he out of my range. Click, click, nigga bang bang, for that bang bang. Nigga get his bottles insane, it's Saddam Hussein. Click, click, nigga bang bang. Give a fuck if he got him a gang, he out of my range, give a shit stain.
Feel that shit, nigga. You know what time it is. <laughs> That's right, nigga. Set that shit. To they motherfucking chin checking, we wrecking.
Hey, yo, Mimo, drop that shit.
Look it, my niggas crooked though it seems. My every single thought is caught up in collecting cream. I'm made, nigga. Picture me dying in the blaze of gunfire. Will not retire till I'm paid. Tryna base a pie. When we ride, we fly by. Bitches blow me kisses. Niggas from Compton to Brooklyn. Come on, get your riches. From Crenshaw to one two five and do or die. Rolling with niggas from Long Beach to Long Island. I hardly smile cause my heart froze. Once I commenced my show, I
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกะทินะคะจะมารีวิวรถอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ คันนี้ส่งมอบอีกคันหนึ่งแล้วค่ะ คันนี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์หกสปีดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าน้องกะทิเนี่ยแถมอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านนี้มั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ชุดนี้นะคะมาอีกแล้วค่ะ ชุดยอดฮิตของ Ford Ranger เลย เป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ สาม ดี เช่นเช่นเดิมนะคะ แต่สีคราวนี้เนี่ย เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงดวงเล็กนะคะ แล้วก็จะมีไฟที่ไฟ แอล อี ดี ที่กระจังหน้าด้วยนะคะ ชุด อาร์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตัว C ด้วยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างเนี่ยก็ยังคงติดสปอตไลท์ก็คือตัวไฟตัดหมอกได้เช่นเดิมเช่นเดิมนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิม ชุดพิเศษของตัวนี้อีกคันหนึ่งก็คือ ตัวนี้เป็นไฟนะคะ เป็น Mustang นะคะ เดี๋ยวลองชมดูค่ะ สีสวยเลย คุณลูกค้าท่านไหนสนใจจะให้เปลี่ยนแบบไหนเนี่ยติดต่อน้องกะทิได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ ยอดฮิตจริงๆ มาถึงชิ้นด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัวสกู๊ปลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าสกู๊ปตัวนี้จะทำเป็นสกู๊ปทรงสูง หรือว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นสกู๊ปแบบจมูกแรดเนี่ย ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้เลยว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นการติดซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีหมุดนะคะ สามารถที่จะเลือกได้นะคะ คุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าอยากติดแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นชิ้นงานแบบเรียบนะคะ ไม่มีการเจาะตัวรถ เป็นการติดยิงซิลิโคนแล้วก็ สาม เอ็ม นะคะ มั่นใจได้ค่ะว่าไม่มีการทำลายตัวรถแน่นอนนะคะ มาถึงด้านล่างค่ะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแบบขอบสิบล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายยอดฮิตเหมือนกันเลย ก็คือจะเป็นลายล้อลายดอกไม้นะคะ ของ Oasis นะคะ ประกบกับยาง on road แล้วก็ off road ที่วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระนะคะ เป็นตัว Maxxis เจ็ดร้อย นะคะ เป็นขอบ สิบหก เดี๋ยวตอนนี้ก็มาดูนะคะในเรื่องของเบ้ามือกันรอยนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ราวหลังคาค่ะ สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีดำนะคะ เช่นเดิมค่ะ มาถึงครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ติดให้กับลูกค้าค่ะ มาถึงตัวลายยอดฮิตเลย ก็คือโรบาเหล็กนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าอ่าจะเป็นหูสองหูนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แต่เราก็จะมีลายให้ลูกค้าเลือกเหมือนกันค่ะ ว่าลูกค้าอยากได้เป็นตัวอ่ากันชนเหล็กโรบาเหล็กแบบไหนนะคะ ยังไงสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ลายสติกเกอร์ค่ะ เรามีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าจะเป็นชอบลายแบบไหนนะคะ มาถึงตัวด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีการติดครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ครอบดาบค่ะ ครอบมือเปิดค่ะ ติดให้กับคุณลูกค้า แทบจะทุกคันเลยค่ะ เราติดให้หมดนะคะ มาถึงทางด้านท้ายเนี่ยเราติดเปลี่ยนให้เป็นกันชนเหล็กแบบ Outlander พร้อมหูรากจูงนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังติดเซ็นเซอร์ได้เหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เนี่ยทั้งชิ้นของเราเนี่ยที่เราติดให้เนี่ยจากทางศูนย์เนี่ยเรามีรับประกันชิ้นงานนะคะ ออกจากศูนย์มั่นใจได้ค่ะ ว่าเราครอบคลุมชุดแต่งและอุปกรณ์ให้กับคุณลูกค้าทั้งคันนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะคะก็จะมีทั้งโปรโมชั่นของข้าราชการพนักงานและรัฐวิสาหกิจนะคะ มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าก็คือจะซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่ง หรือว่าแบบไหน เงินเท่าไหร่ งบเท่าไหร่ ยังไงให้ลูกคุณลูกค้าแจ้งมานะคะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ น้องกะทิก็ขออนุญาตให้คุณลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องกะทิด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องกะทิเนี่ยก็จะมีคลิปทำคลิปต่อๆไปให้ดูนะคะว่าอาจจะเป็นคันอื่น คันไหนหรือยังไงนะคะ ติดตามช่องน้องกะทิด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ เดี๋ยวยังไงรบกวนก็คือฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Got love for them hustlers. Let me hear you say ho if you make it straight dough. If you got love for them players, let me hear you say ooh, ladies, we want you. If you got love for them straight G's and you wanna be down, just scream.
Yeah, yeah. What it do, nephew? It's your Crippin' cousin, Big Snoop D O double G. Oh, yeah. West West, y'all. We way over here in Italy, man. Can you say that, man? Italia, man. You know what I'm talking about? My nigga Coolio out there doing it real big. We blowing on some of that shit. Oh, yeah. Compton and Long Beach together. Now you know you in trouble.
Kick cat, big back. Homie, don't just sit back and hype when the sound start to clack like a click clack. It's on these niggas tripping, little homie, where your shit at? Your rep got no respect, it's time to go and get that. So lift that, point that, aim it where it's dome at. Show these punk niggas how we do where we roam at. Roll that, chrome that, T V's on the roll back. Jackie started clap, twenty niggas in a throwback. Get back, you can't win that. Don't pretend that.